พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยลดค่าไฟค่ะ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตที่สะอาดและยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้ค่ะจะพาทุกท่านไปติดตามการทำงานของกระทรวงอุตสาหกรรม ภายใต้การนำของนายเอกนัฏ พร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ที่กำลังเดินหน้ากำหนดมาตรฐานใหม่ เพื่อให้แผงโซลาร์เซลล์ทุกแผงในประเทศไทย มีความปลอดภัย โปร่งใส และเป็นประโยชน์ต่อทุกครัวเรือนอย่างแท้จริงค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะมีเหตุไฟไหม้จากแผงโซลาร์เซลล์หลายครั้ง สร้างความเสียหายให้ไม่น้อยเลยค่ะ ดังนั้นในที่ประชุมคณะกรรมการมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม จึงได้มีการเห็นชอบให้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งที่ผลิตในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ เป็นสินค้าที่ต้องควบคุมมาตรฐานอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีเอกนัฏย้ำนะคะว่าจุดประสงค์ในการทำครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อเป็นการเพิ่มภาระหรือปิดกั้นผู้ประกอบการ แต่ก็เพื่อปกป้องความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้จริง และป้องกันการอนุมัติแบบไม่โปร่งใส โดยจะต้องเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการทุกรายสามารถยื่นขออนุญาตได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็ได้ชี้แจงนะคะว่าสาเหตุไฟไหม้ส่วนใหญ่มาจากการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งไม่ได้มาจากตัวแผงโดยตรง โดยปัจจุบันแผงรุ่นใหม่ก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยลดความร้อนสะสมทำให้มีโอกาสเกิดไฟไหม้น้อยลงอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะมาตรฐานบังคับก็ควรจะใช้ไปในทางเดียวกัน ซึ่งสากลยอมรับ และต้องมีการตรวจสอบในท้องตลาดอย่างแท้จริงนอกจากนี้ก็ยังมีข้อเสนอให้พิจารณาใช้อุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟผิดปกติ ซึ่งสามารถตัดไฟได้อย่างทันทีเมื่อเกิดความผิดพลาด ซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงไฟไหม้ได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ มาตรการครั้งนี้นะคะยังสอดคล้องการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงพลังงานที่กำลังผลักดันร่างกฎหมายส่งเสริมการใช้โซลาร์เซลล์อีกด้วย และเมื่อร่างกฎหมายส่งเสริมการใช้โซลาร์เซลล์ของกระทรวงพลังงานซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมาประกาศใช้นะคะ ทุกๆคนทุกครัวเรือนในประเทศไทยค่ะ ก็สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตซ้ำซ้อนให้ยุ่งยากอีกต่อไป ซึ่งก็หมายความว่าพลังงานแสงอาทิตย์จะกลายเป็นพลังงานสะอาดของประชาชนทุกคนอย่างแท้จริงค่ะ และเพราะความปลอดภัยของทุกบ้านคือสิ่งสำคัญนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้กำหนดมาตรฐานบังคับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้ทุกครัวเรือนมั่นใจได้ค่ะว่าทุกแผงที่ติดตั้งจะมีคุณภาพได้มาตรฐานและปลอดภัยสูงสุดค่ะ